หลายคนนะครับถามผมว่าลดอาการหางกระตุกมีผลเสียยังไงนะครับ อันนี้ให้ทุกคนนึกภาพตามผมนะครับ อ่าสมมุติว่าเวลาเราทำงานนะครับ รถเราซึ่งยกน้ำหนักนะครับเป็นผานหรือว่าเป็นโรตารี่หรือว่า อื่นๆนะครับทุกคน แล้วมันมีอาการกระตุกนะครับกระตุกก็คือเด้งแบบนี้ถูกไหมครับทุกคน อ่ามาดูครับ เนี่ยทุกคน มันจะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับเนี่ย ถามว่ามันมีผลเสียตรงไหนนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับอุปกรณ์สามจุดนะครับการต่อฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับแล้วก็ตรงเพลาแขนยกนะครับทุกคน ยิ่งถ้าระยะฟรีหางเยอะๆเนี่ยนะครับถ้ากระตุกนี่แบบระยะกระชากเนี่ยแรงนะครับ อาจจะทำให้นะครับชิ้นส่วนกลไกนะครับชิ้นส่วนก้านต่อซ้ายขวานะครับแล้วก็เพลาแขนยกเนี่ย หักได้หรือว่าขาดได้นะครับทุกคนให้ทุกคนนึกภาพอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่นเราสมมุติว่าเราแบกแบกของหนักๆถูกไหมครับทุกคน แล้วมีใครมา ดึงนะครับ ดึงของที่เราแบกอยู่นะครับไอ้ส่วนที่เรารับน้ำหนักนะครับคือพวกหลังใช่ไหมเราก็จะปวดหลังถูกไหมครับทุกคนเออหรือว่าปวดบ่าแบบนี้
เออพอ
ทุกคนพอนึกภาพออกไหมครับนั่นแหละครับซึ่งอาการหางกระตุกนะครับผมแนะนำให้ทุกคนนะครับแก้ไขนะครับอาการหางกระตุกนี่มันเกิดจากอะไรเพราะผมตอบบ่อยมากนะครับทุกคน <laughs> คำนี้นะครับอันนี้อันนี้แนะนำนะครับให้ช่างเข้าตรวจสอบให้นะครับช่างบอกว่าเฮ้ยต้องเปลี่ยน control ใหม่อันนี้ผมแนะนำนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่า control เนี่ยมันซ่อมได้นะครับทุกคนไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้ผมย้ำเลยว่าช่างคนไหนบอกแนะนำให้เปลี่ยน control นี่คือ นี่อย่าง
คนโทรมา
ช่างที control นะครับผมบอกเลยว่า control นี้คือซ่อมได้นะครับทุกคนแต่ถ้าช่างคนไหนบอกว่าเฮ้ยต้องเปลี่ยน control ใหม่เนี่ย ผมบอกเลยว่า ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับซ่อมได้นะครับ ในส่วนที่ใครอยู่ในพื้นที่ที่มีนักเรียนที่เรียนคอร์สกับผมนะผมมั่นใจได้เลยนะครับสามารถซ่อมให้ทุกท่านได้แค่นี้ <laughs> ซ่อมซ่อม ซ่อมให้ทุกท่านได้แน่นอนนะครับทุกคนเออนะครับคือบอกตรงคือ คนที่เรียนกับผมไปเนี่ย รู้รู้จัก control ดีครับทุกคนเออสามารถซ่อมให้พวกเราได้แน่นอนครับไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับห้ามเปลี่ยนใหม่เลยอันนี้ย้ำนะครับห้ามเปลี่ยน control ใหม่นะครับทุกคน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับกับทุกคนที่ถามผมเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับอาการหางกระตุกนี้ต้องแก้ไขยังไงนะครับอันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเราอยากเป็นช่างนะครับ คุณต้องเรียนนะครับทุกคน คุณต้องเรียนนะ เพราะว่าบอกไปนี่คือมันมันต้องเห็นภาพนะทุกคน มันต้องเห็นภาพว่าใน control เนี่ย ใน control ผ่าเนี่ย มันมีหลอดวาล์วตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ หน้าที่การทำงานหลอดวาล์วแต่ละตัวเนี่ย มันทำงานยังไง คือเราต้องรู้ พอเรารู้ปุ๊บ เราก็สามารถวิเคราะห์แล้วก็ซ่อมเองได้นะครับทุกคน โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ